สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทอมก็มาอยู่กับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก vivo อย่าง vivo V25 5G ที่ทอมกำลังถืออยู่ในมือตอนนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวให้ทุกคนดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่รีวิวตัวเต็มจะตามมาในเร็วๆนี้ ตัวกล่องของ vivo V25 5G เนี่ยทอมมีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนมาใช้โทนสีที่มีความแบบว่าเรียบหรูเป็นสีเทาอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัว V23 เนี่ยทอมไม่เห็นกล่องเหมือนกัน ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่รุ่นเนี้ยนะครับทอมว่ากล่องมันก็ดูสวยดี เอาเป็นว่าเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอ้ยด้านข้าง มีเขียนไว้ด้วยว่าเป็น FIFA World Cup Qatar 2022 Official Smartphone นะครับ โอเค แกะกล่องกันเลยดีกว่า ฮึบ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้มีเทปนิดนึงนะครับ โอเค เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ตัวกล่องมันเปิดง่ายดีฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว มือถือ เอาวางไว้ข้างๆก่อนละกัน มาดูก่อนว่า accessories มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเคส มีคู่มือ มีสายชาร์จ มีหูฟัง แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ ยังไงเดี๋ยวพวกนี้เราเอาไว้ข้างๆก่อนละกัน เปิดลองไปดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ผมใช้วิธีไถเอาละกันนะฮะ แล้วก็ในระหว่างที่เราดูรอบๆเครื่องเนี่ย ทอมก็ถือโอกาสเปิดเครื่องเอาไว้ก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้เรามาดูทางด้านหลังของเครื่องกันดีกว่าครับ ทาง vivo เนี่ยเขามีคอนเซปต์สีของ vivo V25 5G ตัวนี้ว่า Elegant Colors นะครับ หรือว่าจะเป็นภาษาไทยก็คงเป็นสีที่ให้ความหรูหราอะไรเงี้ยครับผม ตัวสีที่ทอมได้มาเรียกว่า Diamond Black แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เรียกว่า Sunrise Gold นะครับ ตัวนั้นเนี่ยทอมยังไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันก็เลยพูดไม่ได้ว่าเป็นยังไง แต่สำหรับสี Diamond Black เนี่ยทอมว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ Black ซะทีเดียวนะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างแบบเทาๆหน่อย แต่ก็จะมีเฉดสีดำที่ตัดเป็นรูป diamond นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่ ทอมว่ามันดูสวยแล้วก็ดูหรูหราเลยทีเดียว การจับรอยนิ้วมือเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เป็นอะไรที่ทอมชอบมาก ตัวโมดูลกล้องในคราวนี้ ถ้าเกิดทอมจำไม่ผิดมันน่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า V23 อยู่นิดนึงนะ แต่ทอมไม่มีเครื่องไว้เปรียบเทียบก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้านข้างของเครื่องเป็นแบบเหลี่ยมๆ ซึ่งอันนี้ทอมชอบเพราะว่ามันจับง่ายดี แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึง ความคมในเวลาที่ถือในมือ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเหลี่ยมนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีความคมอะไร ปุ่มต่างๆอยู่ด้านขวาหมดเลย ก็จะมีปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็โอเคที่ชาร์จ แล้วก็ช่องใส่ซิม แล้วก็ช่องลำโพง ต้องบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งนะครับว่าในวิดีโอนี้เราจะไม่ได้ดูอะไรละเอียดมาก เพราะว่านี่เป็นการแกะกล่อง มันจะมีบางอย่างที่ทอมพูดได้ แต่บางอย่างก็ต้องอุบไว้ก่อนไว้เจอกันในรีวิวตัวจริง ยังไงเรามาดูกันต่อดีกว่า ตัวการใช้งานของเครื่องเนี่ยทอมตั้งไว้เป็นแบบ gesture นะ เพราะว่าทอมถนัดที่จะใช้งานแบบนี้มากกว่า แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเลือกปรับให้มันเป็น 3 ปุ่มได้นะครับ ลองไถเมนูดูเนี่ยมันก็ดูมีความไหลลื่นดีเนาะ รุ่นนี้มันมี extended RAM มาให้ถึง8 GB คือคอนเซปต์ของตัว extended RAM เนี่ยเราก็น่าจะคุ้นเคยมาในหลาย ๆ รุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีมาให้ถึง8 GB ซึ่งมากกว่าที่เคยมีมา ถ้าเกิดทอมจำไม่ผิดอาจจะมีมาแบบ 2 แล้วก็ 4 2 3 4 หรืออะไรอย่างนี้มั้ง ตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาเปิดปิดได้นะครับ ต่อไปเรามาดูที่ตัวกล้องกันดีกว่าครับ กล้องหลักของ vivo V25 5G เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล OIS Ultra Sensing Camera นะครับ ก็คือมีระบบกันสั่นด้วย เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูในแอปกล้องเลยนะ เดี๋ยวทอมถ่ายรูปให้ดู นี่นะครับ ทอมซื้อต้นไม้มาเพื่อถ่ายรูปในซีนนี้โดยเฉพาะ โอเค รูปที่ออกมาได้เนี่ยก็จะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือทอมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ ยังไม่ได้ตั้งค่า ยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย ก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนมันมีโหมดที่เราสามารถถ่ายรูปแบบ High Resolution ที่เต็มความละเอียด 64 ล้านพิกเซลได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวทอมจะถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นบนหน้าจอให้ดูนะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราดูบนตัวหน้าจอของมือถือเองเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองขยายให้ดูเต็มๆบนหน้าจอนะครับว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้าง ต่อไปเรามาดูกล้องหน้ากันดีกว่า กล้องหน้าเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นหน้าทอมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ Eye Autofocus ด้วย Eye Autofocus นี่เราต้องเข้าไปตั้งค่าหน่อยไหมโอเค AI Eye Autofocus นะครับ เราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ว่าจะให้เป็น auto ให้เป็นตาซ้ายหรือว่าให้เป็นตาขวานะครับ เราเลือกเป็น auto ไว้แล้วกัน ออกมาประมาณนี้นะครับ มันจะมีให้เรา เห็นได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าปุ๊บออกไปพลิกกลับมา มันก็จะโชว์อยู่นะครับว่ามันจับดวงตา อาจจะจับสลับสลับกันบ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ นี่ โห ดูดีมากทีเดียวเลยนะเนี่ย แต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามีไฟส่องหน้าค่อนข้างจัดๆด้วยเนาะ ยังไงเดี๋ยวในรีวิวตัวเต็มเนี่ย เดี๋ยวทอมจะถ่ายรูปมาให้ดูเยอะๆเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โห นี่ชอบจังเลยอะดูผอม ดูผอมมาก แล้วก็มีการแยกแบบว่า คือแยกตรงหน้าเราที่มันสว่างเนอะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างมืดๆหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนี่ก็น่าจะเป็นสภาวะที่ใกล้เคียงกับแสงจริงๆที่ทอมนั่งอยู่ ขออีกสักรูปแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเต็มๆจอด้วยว่าถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้าง กล้องหน้านี่ทอมรู้สึกว่าถ่ายออกมาได้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวขอเอาตุ๊กตามาลองถ่ายกล้องหลังอีกทีนึง ประมาณนี้ นี่นะครับ สีอะไรต่างๆผมว่าก็ทำออกมาได้ดีนะ ความคมอะไรเงี้ย แล้วก็มีโบเก้ธรรมชาติอยู่นิดนึงด้วย อย่างที่เห็นสำหรับคนที่สนใจจะซื้อ vivo v25 5G ตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 13,000 ถึง 14,000 บาท แล้วทาง vivo เนี่ยเขามีเปิด Blind Booking อยู่ โดยคนที่เข้าไปทำการจองในช่วงนี้เนี่ยจะได้รับส่วนลดค่าเครื่อง 500 บาท ได้รับ V Series Handbag แล้วก็ได้รับ eVIP Card ซึ่งรวมมูลค่าของแถมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8,700 กว่าบาทเลย ก็คุ้มดีสำหรับคนที่อยากจะจองแล้วก็อยากจะได้ แล้วก็เห็นความสวยของมันเนี่ยอยากจะได้เลยเนี่ยก็เข้าไปจองได้เลยครับ ยังไงวิดีโอนี้ทอมฝากไว้แค่นี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ครับ จะได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทอมแล้วก็พงบ่อยๆ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ